สวัสดีครับนี่สดๆทุกวันครับที่แผนกงานตู้ลำโพงกับซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วไม้อัตราภูเขาเกรด A คุณภาพ 20 มิลนะครับนี่ งานสีโจตันให้สวยนะครับ นี่ประกอบเสร็จก็ยกขึ้นรถนะครับ เตรียมไปประกอบดอกที่แผนกประกอบดอกอยู่ที่ร้านนะครับ นี่ครับนี่พ่นสดๆสีสวยครับ เนี่ยซับเบสเทอร์โบสีโจตันนะครับไม้อัตราภูเขา 20 มิลเกรด A คุณภาพขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีโจตันให้สวยครับปลาตองกับปลาเกียงก็กำลังเอาขึ้นครับนี่ครับนี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆอีกหนึ่งวันนะครับ 25 พฤศจิกายน 9 นาฬิกาที่อุบลราชธานีนี่คือตู้ซับเบสที่เตรียมมาขึ้นรถ ครับ 24 ใบนะครับประกอบพ่นสีเสร็จเมื่อคืนในวันเที่ยงคืนครับ นี่ก็กำลังเตรียมใส่ขอบเหล็กครับทั้ง 21 นิ้วแล้วก็ 18 นิ้วครับ นี่เป็น 21 นิ้วครับกำลังขึ้นงาน ตอนนั้นเป็น 18 นิ้วครับ 18 นิ้ว นี่ก็กำลังเตรียม เครื่องตัดนะครับวันนี้จะตัดเอาขึ้นตัดต่อนะครับวันนี้ ลองเปิดเครื่องครับวันนี้ ลองรันเครื่องก่อนครับกำลังเตรียมเปิดเครื่อง อัปเดตให้ชมกันทุกวันนะครับที่อุบลราชธานีนะครับนี่ครับกำลังรันเครื่องครับวันนี้ ก็เป็นเทอร์โบ 18 นิ้วเทอร์โบ 21 นิ้วนะครับตัวนี้เป็น 21 นิ้วรุ่นบาวเทคครับ เนี่ยมาดูตัวนี้เรายิงแม็ก2ชั้นเลยนะครับเพราะเป็นไม้อัดที่เรา ดามแบบนี้ครับดามเต็มครับต้องยิงแม็ก2ชั้น ไม้อัตราภูเขา 20 มิลเกรด A คุณภาพนะครับ นี่ให้ดูเราเปิดให้ดูแบบนี้เลยครับนี่ทุกขั้นตอนครับนี่ในการทำ ดูทุกขั้นตอนทุกกรรมวิธีในการทำตู้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ตู้ป๋าตองป๋าตองให้เปิดเครื่องป๋าตองวันนี้
มันไม่มี
มันไม่มี <laughs> iPad อยู่ข้างบนกับ iPad นี่ครับงานสีโจตันนี่สวยครับให้ดูเนื้องานครับดู พ่นหนาครับพ่นหนา สีโจตันพ่นเสร็จเมื่อคืนครับ ปาเกียงก็กำลังเอาตู้ขึ้นครับเนี่ยทีมงาน นี่ครับประกอบสดๆทุกวันอัปเดตทุกวันนะครับให้ได้ชมกัน เทอร์โบ 18 นิ้วไม่อัตราภูเขา นี่นะครับ 0856313001 0927566497 เดี๋ยวลั่นทุ่งอีกหนึ่งวันนะครับ ไปก็เตรียมใส่ตะแกรงประกอบดอกนะครับ นี่ใส่ตะแกรงเตรียมประกอบดอก เก็บยามเช้าที่แผนกตู้นะครับทุ่งไร่ทุ่งนา อากาศเย็นสบายครับยามเช้าๆนะครับ ลมเย็นๆเลยครับนี่ครับ เนี่ยก็ แบบ24 ใบ ขึ้นรถก็เตรียมไปประกอบครับประกอบดอก ครับ มินิทีดีนะครับ เวลาพ่นสีดูงานสีสวยครับงานสี นี่ครับไปดูครับ นี่ครับแห้งสดๆแล้วเนี่ย นี่ครับ ครับ วันนี้เรามีแฝดครับนี่ครับ นี่ครับแฝดข้างบนครับแฝดสอง <laughs> นี่นะแฝดฝาแฝดครับแฝดคนละฝา
82
นี่นะครับ ป๋าตองนั่นแก เท้าแกเจ็บแต่ว่ามือแกไม่เจ็บครับแกว่าแกยังสู้ไหวนะครับ เดี๋ยวป๋าเกียงเอามาฝากไหมป๋าเกียงวันนี้กักหนึ่ง <laughs>
เอามาแก้หนาวนะครับ
เอามาแก้หนาวครับพี่ครับพี่ เอามาแก้หนาวหน่อยสักจักป๋าตองมาครับ
กักหนึ่ง เลือด
ดูงานสีครับงานสี เตรียมขึ้นรถครับสดๆทุกวันนะครับที่อุบลราชธานีนี่ครับนี่ ป๋าตองถ้าแกไม่เมาก็ดีใช่ไหมป๋านะใช่ไหมป๋า
ครับ
ถ้าเมาที่ทำงานปกติเลยไหมป๋าแต่ถ้าเมานะป๋า
ถ้าเมาก็ไม่ปกติ
ไม่ปกติครับถ้าเมา ครับ
ถ้าไม่เมาปกติครับ
นี่ครับนี่ทีมงานช่างหน่วยก็เดินทางถึงนะครับนี่ครับนี่ครับ
คือ พอดีครับ
ป๋าตองเป็นป๋าชนิดหนึ่งครับป๋าตอง
เป็นต่อ
เป็นป๋าชนิดหนึ่งทำมาหากินโดยการทำไร่ไถนาป๋าตอง
กินเหล้าไทยนา
มือแกเจ็บครับแต่ว่าขาแกไม่ขาเจ็บแล้วมือไม่เจ็บป๋าตองว่าครับ
ครับ
นวดอย่างเดียวใช่ป๋า
ลวดอย่างเดียวครับลวด
วันนั้นแต่งหญิงใช่ไหมป๋าวันนั้นแต่งหญิงใช่ไหม
แต่งหญิงครับชุดสีชมพูเลยครับ
สีชมพู
เซ็กซี่เลย
เซ็กซี่เลยครับ ป๋าเกียงครับป๋าเกียงรับไม่ได้ครับป๋าเกียงว่า ขนาดมดแดงยังกัดไม่เข้านะครับป๋าตองวันนั้นครับ ที่ป๋าตองไปนอนมดแดงตายเป็นยกรังนะวันนั้น
ว่างเลยครับ เมื่อทำงาน
มดแดงตายยกรังนะป๋าเกียงว่า ก็เตรียมเดินทางครับ24ใบวันนี้ก็การเตรียมขึ้นงานอีก24ใบนะครับ มาดูเนื้อไม้ที่เราทำการทำตู้18นิ้วนะครับนี่ครับ ผมพาชมทุกขั้นตอนนะเป็นไม้อัตราภูเขาทั้งหมดเลยนะครับนี่ จะเป็นค้ำตรงนี้นะครับก็เป็นไม้ภูเขาทั้งหมดครับนี่ครับ ให้ลูกค้าดูกันครับเดี๋ยวนี้เป็นไม้ภูเขาทั้งหมด ตรงวงกลมนี้ก็เป็นภูเขาครับขนาดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นี้เราใช้ ไม้ภูเขาทั้งหมดนะครับเป็นชิ้นเล็กๆใหญ่ๆแบบนี้ครับ นี่ให้ลูกค้าดูแบบสบายใจนะครับนี่เป็นไม้อัตราภูเขาทั้งหมด นี่ครับที่การทำตู้ลำโพงนะครับ นี่เป็น18นิ้วเราตีเป็น21นิ้วครับ ถึงก็รันโปรแกรมเลยนะครับนี่รันโปรแกรมก่อน สั่งงานเครื่องครับนี่ครับ control โปรแกรมก่อนครับนี่เป็น21นิ้วครับ7นิ้วไม่อัตราภูเขาทั้งหมด นี่มาเข้าโปรแกรมนะครับตัวนี้ก็เตรียมสั่งตัดครับ รันเครื่องก่อนครับรันเครื่องก่อน รันเครื่องก่อนมาเข้าโปรแกรมครับคราวนี้ นี่ ทำการเซตโปรแกรมก่อนครับ สั่งงานโปรแกรมก่อนนะครับ การวอร์มเครื่องก่อนครับ การ set up เครื่องครับ reset เครื่องก่อนครับ reset เครื่องหนึ่งครั้งครับแล้วมาเข้าโปรแกรมอีกหนึ่งเครื่องครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับท่านที่กำลังมองหาตู้ sub bass อยู่เราประกอบทุกวันสดๆทุกวันเลยนะครับ ประกอบทุกวันตัดทุกวันสดๆทุกวันนะครับ ฟ้าตองหัวสัน <laughs> นี่นะครับนี่ก็ สลับปลั๊กครับตัวนี้มันเป็นเบรกเกอร์ของตัวนี้ครับ นี่ครับพาชมบรรยากาศสดๆอีกกาวที่เราใช้เป็นกาว QE เลยนะครับ เครื่องมาติดไม้ติดอะไรครับนี่ครับเครื่องออกเราครับ ใช้เครื่องออกอย่างนี้ครับนี่ครับในการเชื่อม นะครับ เอาขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับวันนี้เทอร์โบ 18 นิ้วที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ